สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาและผู้ชมที่รับชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาตกชิงหลิวนะครับ ชิงหลิวผมก็จะมี2คันนี้ประกอบไว้แล้วครับผม ก็เดี๋ยวเรา มาตกตรงทางนี้เลยครับ ตรงนู้นจะเป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานแล้วก็มีคนตกอยู่ แต่ผมมาเดินลุยน้ำมา ดูดิ รถผมจอดไว้นู่น ผมเดินลุยน้ำมา ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ แล้วก็จะเกี่ยวเลย ตรงนี้เป็นหมายใหม่ของผมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่านะ ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน ผมก็จะใช้เบ็ด2คันนี้ ไส้เดือนผมก็เกี่ยวเป็นตัวเลย ปลานิลมันชอบเหยื่อดิ้นๆ อันนี้ก็เป็นหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ น้ำท่วมทางก็เลย ได้โอกาส มานั่งตกปลาตรงทางเลย โอเคหย่อนแล้วนะ ไม่รู้ว่าเห็นทุ่นมานะ ไปคันที่2เอ้าท่านผู้ชมคันแรก โอ้โห คันแรกจมแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองตกคันเดียวดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองตกคันเดียวดูว่ามันจะ ทันไหม เมื่อกี้ผมกำลังจะจับคันที่2มาเลย คันแรกจมแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองหย่อนดูใหม่ คอยดูนะครับ เอา ทีเมื่อกี้เราหย่อนไปเสือกกิน เอากินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว เฮ้ย มันไม่ติดว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ดิ มันไม่ติดอะทำไมวะ ปลามันเหมือนจะขึ้นมาเล่น หรือขึ้นมาหากินบนทางอะ ขึ้นมากินหญ้าอยู่ โอเคเดี๋ยวเราดูใหม่ ลองใช้คันเดียวดูก่อนนะครับ กินแล้วครับกินแล้วเอา ติดหญ้าครับผม โหปลาหลุดเลย เดี๋ยว เอาอีกที จะได้ปลาไปกินไหมเนี่ย ลองอีกทีสิ กินแล้วครับ กินแล้ว อุ้ยกินเร็วมากเลยอะ เฮ้ยมันไม่ติดอะ ทำไมวะ ลองเกี่ยวไส้เดือนหน่อยเดียวดิ ไส้เดือนที่เหลือเมื่อกี้ ลองเกี่ยวไปแค่หน่อยเดียวดู เอากินเหรอเฮ้ยท่านผู้ชม ติดด้วยเป็นไงล่ะครับโอ้ยตัวแรกนี่ครับผม ติดตัวแรกมาแล้ว นี่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับผมพอกิน นี่ครับโอเค ได้แล้วครับแต้มแรก โอ้ยเบ็ดคันเดียวก็เหลือเฟือแล้วอะ ผมว่าคันเดียวก็พอนะ ไม่ต้องตกสองคันหรอก เนี่ยครับเหยื่อถ้าเหยื่อดิ้นๆหน่อยเนี่ย ปลากินดีมากครับผม ไปหย่อนดูอีกที เวลาผมหย่อนผมจะชอบหย่อนตามข้างๆหญ้านะครับเพราะว่า ปลามันจะมากิน หญ้าหรือมากินสาหร่ายที่ว่ามันติดอยู่กับหญ้า แล้วปลามันก็จะกินเบ็ดเราด้วย กินแล้วครับ กินแล้ว กินแล้ว กินแล้วแต่มันไม่ติดว่ะ สงสัยมันยังตอดอยู่ มันยังไม่ได้กลืน ต้องรอให้มันกลืนก่อนครับ เดี๋ยวนะเราต้องตกไปเรื่อยๆ กินแล้วครับ หย่อนปุ๊บกินเลยอ่ะ โอ้โห นี่อ่างนะเนี่ย นี่อ่างเก็บน้ำนะ ไม่ใช่บ่อปลาเนี่ย ไหนอะหายเลย เฮ้ย เหยื่อหมดแล้วมั้ง เอากินแล้ว กินแล้วครับผม เป็นไง แต้มที่สองมาแล้วครับ ไซส์เท่าๆกันเลย นี่ครับผม ชิงหลิวครับผม ชิงหลิวเอาอยู่ มันจะมีหลงแบบตัวใหญ่ๆหลงมาบ้างวะ อุ้ย เสียงปลาขึ้นตัวใหญ่มาก เอาเบ็ดมาสองคันนะครับ แต่ใช้แค่คันเดียวพอ สองคันพัดไม่ทันแน่นอนเลย นี่ครับ เหยื่อดิ้นดิ้น ปลานิลชอบ กินแล้วครับ เอาจมดิ เอาติดแล้วครับผม นี่ครับ แต้มที่สาม แต้มที่สามมาแล้วครับผม ติดง่ายดีเว้ยวันนี้ ไซส์เดียวกันหมดเลย เหมือนจะเป็นปลาฝูงนะครับ ฝนเริ่มโปรยมาแล้วครับผม เฮ้ย เหมือนมีปลากินว่ะ อย่างน้อยก็ได้กับข้าวแล้วครับผม สามตัว นี่ครับผม สามตัว ได้กับข้าวแล้วครับ ก็ฝนตกละ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตกใหม่ตอนว่างๆ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม สำหรับคนที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ลาเพียงแค่นี้แหละครับผม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย